สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำตำเหลากุ้งสดปลาหมึกสดหมูยอ แล้วก็มีส้มตำด้วยค่ะ ค่ะ ก็จะมีกุ้งสดปลาหมึกสดหมูยอ มะนาว มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว ผักชีใบเลื่อย พริกแห้งปั่น มะละกอ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้หั่นถั่วฝักยาวเป็นท่อนประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ มะเขือเทศค่ะ หั่นไว้เลยค่ะ มะเขือเทศเราก็จะหั่นไว้เลย ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนมะนาวก็หั่นเป็นฝาไว้แบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆไว้ เอาเม็ดออก ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสับมะละกอค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกสับก็สามารถใช้ที่ขูดได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลย เส้นมะละกอ บางคนเขาก็ใช้ขูดเอา จากนั้นก็ซอยแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เส้นประมาณนี้ ค่ะ ส่วนพริกแห้งนะคะ ให้เรานำมาปั่นแบบนี้นะ ปั่นไม่ต้องให้ละเอียดนะ เอาหยาบๆแบบนี้นะคะ นำ ก่อนที่จะนำมาปั่นให้เรานำไปตากแดดให้เขาเอ่อแห้งกรอบดีนะคะ แล้วค่อยเอามาปั่นแบบนี้นะ เวลา เวลาทำขายจะได้สะดวกนะคะ ให้เราปั่นไว้เลย ส่วนผักชีใบเลื่อยก็หั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ ส่วนของสดก็ปลาหมึกกุ้งล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ดึงเส้นดำกุ้งออกให้เรียบร้อยนะคะ ก็หั่นประมาณนี้ค่ะ หมูยอก็หั่นแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปลวกค่ะ จากนั้นให้นำกุ้งปลาหมึกหมูยอมาลวกค่ะ ลวกไม่นานนะคะ ลวกแค่นี้ค่ะ นำขึ้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตำเหลาก่อนนะคะ พริกนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ นี่พริกแห้งนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ จากนั้นเป็นผงชูรสค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตำให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ตำให้พอบุบนะคะ ถั่วฝักยาวตำให้พอบุบบุบ ตำแค่นี้ค่ะ ถั่วฝักยาวเอาบุบแค่นี้นะคะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ค่ะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ บีบเล็กน้อยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถชิมดูได้นะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการนะ เปรี้ยวนำหวานนำเผ็ดนำ เอาที่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูยอปลาหมึกกุ้งลงเลยค่ะ จากนั้นเราจะไม่ตำแล้วนะคะ เราจะใช้คนเอานะ ประมาณนี้ค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ก่อนเสิร์ฟให้เราโรยผักชีฝรั่ง จัดเสิร์ฟค่ะ ค่ะตำเหลา กุ้งปลาหมึกหมู หมูยอแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ตำเกาเหลานะคะ กุ้งปลาหมึกหมูยอ เรียบร้อยค่ะค่ะจากนั้นเราก็จะมาตำมะละกอนะคะ ตำส้มตำค่ะ พริกแห้งตามชอบเลยนะคะความเผ็ดผงชูรสค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่ะจากนั้นใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะโขลกพอบุบๆพอนะคะ เอาแค่แตก แค่นี้ค่ะเอาพอเขาแตกแค่นี้ก็พอค่ะ มะเขือเทศค่ะ มะนาวค่ะ บีบเล็กน้อยค่ะ ค่ะจากนั้นน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะจากนั้นเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ค่ะรสชาติให้เราชิมเอานะคะ เปรี้ยวนำหวานนำเผ็ดนำให้เราชิมเอาค่ะ ค่ะจากนั้นให้ ใส่กุ้งปลาหมึกหมูยอลงไปค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ หรือผักชีฝรั่งนะคะ จากนั้นใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะเส้นมะละกอก็ตามชอบนะก็จะใส่แค่นี้ค่ะ ค่ะเราก็จะโขลกเบาๆแล้วนะคะเพราะว่า เดี๋ยวกุ้งเราจะเละนะ เราสามารถชิมได้เลยนะว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำกุ้งปลาหมึกหมูยอ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะน้ำปลาร้าเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ จากนั้นให้เราชิมค่ะ นี่ตำเหลานะคะ รสชาติแซ่บมากค่ะ เปรี้ยวหวานนำนะคะ แล้วก็มีเผ็ดตาม เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมส้มตำค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติเดียวกันค่ะ แซ่บมากค่ะ ตำเหลาและตำส้มตำกุ้งปลาหมึกหมูยอเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ